กราบเรียนอาจารย์ครับกับผมนายสรวิศ ษรเดช Section 105 ครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงแนวทางการต่อสู้คดีนี้ของฝ่ายจำเลยครับ ข้าพเจ้าที่ทำหน้าที่เป็นทนายความของฝ่ายจำเลยในคดีนี้ จะนำเสนอแนวทางการต่อสู้คดีนี้และให้คำแนะนำแก่ลูกความตามลำดับดังนี้ครับ ประเด็นที่เราจะต้องต่อสู้นั้นมีอยู่ 3 ประการ คือ 1. เหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุ หรือเหตุสุดวิสัยที่ไม่ใช่ความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของจำเลย 2. ความเสียหายเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นั้น ซึ่งนายจ้างควรจะต้องรับภาระนี้ไว้เอง 3. ผู้ค้ำประกันมีความรับผิดตามสัญญาค้ำประกันจำกัดเฉพาะในวงเงินตามสัญญา และต้องรับผิดเฉพาะในกรณีที่ลูกจ้างมีความผิดโดยแท้จริงเท่านั้น ในส่วนแรก เหตุที่เกิดขึ้นนั้น ได้เกิดขึ้นในขณะที่นายสองมกราได้ปฏิบัติหน้าที่ขับรถโดยสารประจำทาง และแย้งว่าในขณะนั้นมีฝนตก จึงทำให้พื้นถนนลื่น รถโดยสารนั้นเป็นรถเก่าที่ใช้งานมาหลายปี ระบบเบรกหรือสภาพรถช่วงล่างอาจจะไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นหน้าที่ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ที่จะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบสภาพรถก่อนออกวิ่งไปรับผู้โดยสารทุกครั้ง ตามเหตุนั้นเมื่อต้องเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่ นายสองมกรานั้นอาจอ้างได้ว่าตนได้เบรกแล้ว แต่เบรกเอาไม่อยู่เนื่องจากเบรกรถนั้นไม่มีประสิทธิภาพพอ ซึ่งนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ รถจึงทำให้รถเกิดลื่นไถลจนชนเสาไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้านั้นเสียหายรวมถึงหม้อแปลงระเบิดอีกด้วย ดังนั้นอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดหรือความจงใจหรือความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แต่เป็นเพียงเหตุสุดวิสัยหรือเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากสภาพการทำงานและสภาพยานพาหนะนั้นไม่สมบูรณ์เนื่องจากความประมาทเลินเล่อขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเอง ซึ่งหากพิสูจน์ได้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้นั้นได้เกิดขึ้นจากสภาพการทำงานและสภาพยานพาหนะที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากความประมาทเลินเล่อขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนั้นตามมาตรา 437 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คือ กฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดในการละเมิดที่เกิดจากยานพาหนะและทรัพย์สินอันตราย โดยที่ผู้ครอบครองหรือควบคุมยานพาหนะที่ใช้กำลังเครื่องจักรนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น หรือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 425 บัญญัติไว้ว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งการละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น หลักกฎหมายดังกล่าวนี้ให้ความหมายว่า หากลูกจ้างกระทำความผิดละเมิดทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย โดยผิดกฎหมาย ซึ่งจากข้อเท็จจริงนี้ก็คือองค์การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยได้รับความเสียหายในขณะปฏิบัติและได้กระทำในขณะปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้าง ดังนั้นนายจ้างนั้นต้องร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายด้วย ไม่ใช่เป็นความผิดแก่จำเลยแต่เพียงผู้เดียว ส่วนความรับผิดนั้นนายจ้างและลูกจ้างจะต้องร่วมรับผิดกันในผลแห่งการละเมิด ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไข ที่การกระทำละเมิดของนาย2 มกรานั้น เกิดขึ้นในทางการที่จ้าง กล่าวคือเกิดขึ้นใน ขณะปฏิบัติหน้าที่ ในที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างการทำงาน คือกับรถโดยสาร หรือเป็นไปตามคำสั่งขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ พยานหลักฐาน ที่จะนำใช้สนับสนุนฝ่ายจำเลย นั้นได้แก่ รายงานตรวจสภาพรถก่อนเกิดเหตุ เพื่อแสดงว่ายานพาหนะนั้นอาจมีปัญหา ที่ไม่สามารถ นำไปขนส่งผู้โดยสารได้หรือ นำสืบไปได้ว่าองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนั้นไม่ได้เช็คสภาพรถโดยละเอียดก่อนออกเดินทาง ซึ่งเป็นหน้าที่ของ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือฝ่ายจำเลยที่จะต้องเช็คสภาพรถในส่วนนี้ รายงานสภาพอากาศในวันนั้นเพื่อยืนยันว่า อาจมีฝนตกจึงทำให้ถนนลื่นหรือมีเหตุสุดวิสัยอื่น พยานผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์และยืนยันว่ารถลื่นไม่ได้เกิดจากการเร่งเครื่องโดยจงใจ หรือประมาทเลินเล่อแต่อย่างใด ภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุ อาจปรากฏร่องรอย จากฝนตก หรือภาพถ่ายพื้นถนนเปียกในที่เกิดเหตุณเวลานั้น และลักษณะทางโค้งซึ่งอันตรายมากหรือมีร่องรอย จากฝนตกทำให้ถนนเปียกเช่นกัน ทั้งหมดนี้จะช่วยพิสูจน์ได้ว่าการเกิดเหตุดังกล่าวนั้นเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ของจำเลยแต่อย่างใด ส่วนในส่วนของผู้ค้ำประกันตามสัญญาค้ำประกันนั้นได้กำหนดไว้โดยชัดเจนว่าผู้ค้ำประกันรับผิดเฉพาะในวงเงินไม่เกิน 200,000 บาท และเฉพาะในกรณีที่ นาย2มกราหรือจำเลยนั้นได้ก่อหนี้หรือก่อความเสียหายจากการทำงานโดยมีความผิดจริง ซึ่งสัญญาค้ำประกันดังกล่าวที่จำกัดวงเงินนั้นได้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 681 และ ผู้ค้ำประกันนั้นไม่ต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมเพราะเป็นเพียงแค่ผู้ค้ำประกันที่จำกัดวงเงินเท่านั้น ซึ่งในการชำระหนี้ของนาย1มกราตามมาตรา 681 นั้นต้องเป็นกรณีที่นาย2มกราผิดนัดชำระหนี้ก่อน เมื่อนาย2มกราผิดนัดชำระหนี้ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจึงมีสิทธิ์เรียกให้นาย1มกราชำระหนี้ได้โดยต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยัง นาย1มกรา ก่อนภายใน60วันนับแต่วันที่นาย2มกราผิดนัดและไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใด องค์การขนส่งมวลชน กรุงเทพจะเรียกให้นาย1มกราชำระหนี้ก่อนที่หนังสือดังกล่าว จะไปถึงไม่ได้ ส่วนในกรณีที่องค์การขนส่ง มวลชนกรุงเทพมิได้มีหนังสือบอกกล่าวภายในกำหนดเวลา ตามวรรคหนึ่งแล้ว นาย1มกราย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนตลอดจนค่าภาระติดพัน อันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้นบรรดาที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งแล้ว คำแนะนำที่ข้าพเจ้าจะให้แก่ลูกความก็คือ 1 ให้แสดงความสุจริตและยอมรับไปก่อนว่าเกิดเหตุจริง แต่ ต้องยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้เกิดเพราะความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง 2. หากศาลเห็นว่าต้องรับผิดบางส่วน ให้ขอให้จำกัดความรับผิด ไว้เท่าที่เป็นธรรม และผู้ค้ำประกันรับผิด เฉพาะในวงเงินตามสัญญาเท่านั้น 3. หากเกิด เหตุดังกล่าวนั้นหากเกิดเพราะความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของฝ่ายโจทก์หรือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเองที่ไม่ได้เช็คสภาพรถตามหน้าที่ นาย2มกรา ก็ไม่ต้องรับผิด ในคดีนี้ ซึ่งเมื่อนายสองมกรา ไม่ต้องรับผิดในคดีนี้นายหนึ่งมกราก็ย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดนี้ด้วยเช่นกัน สรุปครับจำเลยขอเรียนว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุจากการทำงาน ซึ่งในสภาพถนน ที่มีอาจมีร่องรอยฝนตกทำให้ถนนลื่นและยานพาหนะที่ไม่สมบูรณ์ พร้อมที่จะรับผู้โดยสารได้ จึงไม่ใช่การกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแต่อย่างใด จึงไม่อยู่ในข่ายที่ลูกจ้างหรือนายหนึ่ง มกราและนายสองมกราจะต้องรับผิดคืนเงิน แก่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพแต่อย่างใด และหากศาลเห็นว่าจำเลยมีความผิดจริง ประมาทจริงต้องรับผิดจริง ในกรณีนี้ผู้ค้ำประกันก็ให้จำกัดความรับผิดไว้ เฉพาะวงเงินแค่ 200,000 บาท ตามสัญญาค้ำประกันเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ